อันนี้ก็สิเป็นเช้าวันหยุดมื้อนี้อ้ายก่อนแก้วก่อนคำไปทำโอทีก็ไปแบบตึงๆนั่นแหละหญิง เพราะว่าหยังว่าติก็เหตุการณ์แพรวพราวมื้อคืนนั่นล่ะค่ะ <laughs> ส่วนฉันก็ได้ชวนอีน้องจุฬามาไวกับแฟนลาว แล้วก็อีน้องผักกาดมาหยังติ มานิคมพัฒนา น้องอัดก็เป็นเจ้าของแบรนด์ที่เพิ่นเคยจ้างฉันรีวิวงานนั่นแหละหญิง น้องว่าจั่งใดฮู้บ่ เอาจริงๆ ฉันรีวิวงานให้นางบ่กี่งานเด้หญิง อันงานสองงานนี่ล่ะ ปกติถ้าเป็นเจ้าของแบรนด์คนอื่นนะ ก็สิรีวิวเสร็จก็สิจบไปแยกย้าย บ่มีการมาเล่าหรือว่าติดต่อหรือว่าคุยกันอีก แต่ว่าน้องอัดผู้นี้นะหญิง นางบอกว่าอัดรู้สึกถูกชะตากับพี่ดุจ อัดไม่รู้เป็นอะไร อัดรู้สึกว่าอัดมีแต่อยากคุยกับพี่ดุจอีหยังจังซี่แหม ก่อนหน้าที่ฉันสิมาเนาะ ประมาณ 2 อาทิตย์นี่ล่ะ นางก็ได้ทักถามฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ พี่ดุจชอบสีอะไรคะ ฉันก็เลยบอกว่าพี่ชอบสีฟ้าหญิง พอแต่มาฮอดเฮียนนาง โอ้ย บ่ต้องเอิ้นเฮียนดอก เอิ้นคฤหาสน์ <laughs> พอแต่มาฮอดอาณาจักรคฤหาสน์นางหญิง นางมีของขวัญปีใหม่ให้ฉัน ป๊าด สูเปิดออกมา เหมือนนางรู้เลยอะว่าฉันมักพายกระเป๋าแบรนด์โค นางบอกว่าเป็นงานที่อัดสั่งทำเลยนะเนี่ยพี่ดุจ อัดสั่งเขาปั๊มเขาทำ พี่ดุจดูตรงสายห้อยสิ พอแต่ฉันเบิ่งตรงหม่องสายห้อยหญิงเอ้ย ฉันดีใจบ่คัก น้องปั๊มแบบว่าเป็นชื่อฉันเลย ตัวหนังสือน่ะ พอแต่เปิดเห็นกระเป๋าเนาะหญิง สีถืกใจฉันมักบ่คัก ฟ้าวเปลี่ยนพายทันทีเลยค่ะ ถิ่มกระเป๋าใบเก่าเลย <laughs> เอาจริงๆ น้องอัดนะ นางบ่เปิดโอกาสให้ฉันถามราคาเลยเด้สู ฉันก็เลยบ่กล้าถามน้องเพิ่นดอก ฮู้แต่ว่าดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มใจบ่คักเลย บ่คิดว่าคนสมองน้อยๆ บ้าๆ บอๆ แบบนี้สิมีคนฮักคักปานนี้เนาะสู น้องอัด พี่ดุจก็บ่มีอีหยังสิตอบแทนดอก นอกจากความฮักและก็ความจริงใจ และก็ความบันเทิง และก็เสียงหัวเราะที่พี่ดุจสิมอบให้ในคลิปนี้แหละหญิง เขาเอิ้นว่ามิตรภาพทางโซเชียล ไม่ต้องเป็นเพื่อนกันมานาน ไม่ต้องรู้จักกันนาน บ่ต้องเป็นญาติกัน แค่เห็นกันในโลกโซเชียลก็รู้สึกถูกชะตากันแล้ว หลังจากให้ของขอกของขวัญปีใหม่กันแล้วเนาะ เอาจริงๆ ที่ถือน้ำเขียวนี่ก็คือหยังติ แฮงค่ะ แฮงแต่มื้อคืน <laughs> อาการยังบ่ทันได้ดีอยู่ แพรวพราวตอดตา เอฟซีก็สิว่าเนาะ เจ้าอย่ามาโทษแพรวพราว เจ้าโทษเจ้านั่นนะ บ่ ก็โทษเอฟซีนั่นล่ะ เอาเหล้าเพียวๆ มาให้ฉันกินเฮ็ดหยังเกาะ แม่งหิ่งห้อยออกตาฉัน 88 โตพุ้นนะ <laughs> หลังจากมอบของขวัญให้ของขวัญกันแล้ว น้องอัดก็พาย่างมาทัวร์อาณาจักรของเฮียนเพิ่น อันเฮียนเขาเจ้าน่ะหญิงเป็นไม้สักทางหลัง อุ้ย เป็นตาสะออนบ่คัก แต่ว่าที่พวกฉันสะออนก็คือผักยางตางหญ้าต่างๆ พืชผักสวนครัวคนงานเขาเจ้าปลูกไว้เต็มเลย และนี่พ้อต้นบักนาว ชะนีสองสามคนกรีดกราด พากันสะออนอีหยังกะดอกกะเดี้ยเกาะ <laughs> บักมี่ว่างหั่นน่ะก็เป็นบักมี่อันสีส้มๆ สีชมพูพุ้นเด้หญิง น้องบอกว่าเดี๋ยวถ้ามันสุกจั่งมาเอา น้องอัดน่ะนางบอกว่าอัดเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนแล้วก็ชอบให้โอกาสคน อัดชอบในความบ้านๆ ของพี่ดุจ ชอบในความจริงใจของพี่ดุจดี อัดเลยอยากสนับสนุนในเรื่องต่างๆ พะนะว่า ได้ยินจังซั่นหญิงเอ้ย ฉันละปลื้มใจดีใจบ่คัก มันเป็นอีหยังที่แบบเกินฝันแหม เกินฝันอีหลีสำหรับฉันนะ มีคนฮัก คนเอ็นดู คนหุ้มล้อม แล้วก็มีคนให้กำลังใจ ถามว่ามีบ่ คนที่ให้พลังงานลบก็มีค่ะ ประมาณส่วนหนึ่ง เอาจริงๆ ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์บ่ถึง 2% ซ้ำ แต่ว่ามาเบิ่งกำลังใจมหาศาลบัดนี้ เวลาฉันเครียดเรื่องอีหยังมา หรือว่าฉันนอยอีหยังต่างๆ มาเนาะ มันเหมือนมีเสียงจากเอฟซี พลังมหาศาลจากเอฟซีน่ะ คอยกวักมือแล้วก็อ้าแขนรับไปถ้าโอบกอดฉัน หรือว่าพากันยืนกวักมือประมาณว่าเนี่ย ฉันยืนอยู่นี่ มา มากำลังใจอยู่หม่องนี้ ประมาณนี้แหม แค่นี้มันก็รู้สึกปลาบปลื้มใจแล้วสู ขอบคุณเด้อ ขอบคุณพวกเธอหลายๆ ขอบคุณที่ยังอยู่เคียงข้างฉันและก็บ่ไปไส ขอบคุณน้องอัด และก็ขอบคุณเจ้าของแบรนด์หลายๆ คนที่จ้างงาน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ คนที่ซอยสนับสนุนช่องน้อยๆ อย่างพวกเฮา เนี่ย มาแนวชึ่งอีกแล้วสู ก็เลยสิพา FC ดึงดราม่าว่าติหลังจากเด็ดบักนาวแล้วแม่นบ่ตาชะนีดุดก็เหลือบไปเห็นบักฮุ่งค่ะ น้องอัดมะละกอดกมากเลยค่ะ ได้เลยพี่ดุดไปเอาเลยค่ะ อยากได้อะไรพืชผักสวนครัวพี่ดุดเก็บไปได้หมดเลย ฉันก็เลยบอกว่าถ้าน้องอัดพูดขนาดนี้พี่ไม่เกรงใจแล้วนะคะ <laughs> จากนั้นก็พากันต้อยเอาบักฮุ่งแต่ว่าก็ต้อยเอาบ่หลายดอกค่ะ3-4หน่วยเสร็จแล้วตาชะนีดุดกับน้องจุฬามาไวก็เหลือบไปเห็นหยังฮู้บ่บักเขือคืนมันสุกแล้วโอ้บ่แม่นมันแก่ค่ะเฮาก็สิเด็ดเพื่อไว้จะใส่ตำกล้วยอย่าว่าก้อยก็แซ่บเด้อบักเขืออันนี้ตำใส่บักฮุ่งก็แซ่บคือกันค่ะ แต่ว่าแห่งสิหยาบเท่านั้น <laughs> เนี่ยแต่งตัวงามๆแต่งตัวสวยๆมาบ่ต้องไปถ่ายรูปอยู่นำคาเฟ่ดอกมายืนเด็ดกะเพราสวยๆก็ได้รูปงามๆแล้วค่ะ <laughs> คนมันสิสวยนะบ่หาแต่ยืนถ่ายกับวิวดอกไม้เสมอไปดอกถ่ายกับต้นอีบุกอีหลอกก็งามได้ค่ะ <laughs> อันนี้ก็บ่ได้เว้าถึงเจ้าของเด้เว้าถึงคนอื่นสำหรับตัวฉันเองเหรอบ่เหมาะดอกค่ะกับวิวงามๆน่ะเหมาะกับวิวในวงเหล้ามากกว่า <laughs> น้องอัดแล้วก็หากล่องมาใส่ผักให้พวกฉันอย่างดีได้สูนางก็ย่างนำก้น support ดีบ่คักเพิ่นบอกว่าพี่ดุดอยากเก็บอะไรเก็บเอาได้เลยค่ะ และนี่ขนาดอยู่สาน้ำเพิ่นได้สูไปเห็นผักแพวน้องอัดวางได้หูบ่พี่ดุดเก็บไปให้หมดเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็เน่าแห้งทิ้งว่าซั่นปาดมาเอาของขวัญนำเขาแล้วได้ผักย่างตางหญ้าไปตั้งว่าสองลังค่ะ <laughs> จากนั้นก็ได้กอดล่าน้องอัดเพราะว่าเฮาสิไปทางอื่นต่อและนี่อีใส่กางเกงขาสั้นบ่ค่อยสิเฮือของใหม่ปานใดเลยสะพายเอากระเป๋าที่น้องอัดให้เนาะหุ้ยเฮ็ดลอกจอกอยู่ <laughs> เอาเฮ็ดจังใดได้กับคนมันมักเนาะสูน้องอัดนั่งวางในหูบ่ตอนที่อัดไปเลือกนะอัดคิดว่าอันเนี้ยพี่ดุดต้องชอบแม่นแล้วค่ะฉันมักอีหลีเหมือนมันเกิดมาคู่กับฉันเลยนะกระเป๋าใบนี้บุยคันเขาบ่ให้ก็บ่ได้ดอก FC คือสิว่าเนาะ <laughs> จากนั้นก็พากันย่างมารถโชเฟอร์เฮาก็นอนหลับท่าค่ะแล้วเฮาสิไปไสต่อมาเบิ่งกัน